กลับมาสู่รายการรายการครับท่านผู้ชมครับนี่คือ Twilight Show และนี่คือช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ Twilight ไทยลูกทุ่งอย่างที่สัญญากันไปแล้วนะครับในช่วงที่แล้วว่าในช่วงนี้ท่านจะได้พบกับราชาเพลงพูดนะครับขอกันมามากเลยกันว่าอยากจะฟังเพลินพรหมแดนร้องเพลงอีกเป็นผมผมก็อยากฟังครับเพราะถ้าพูดถึงคำว่าราชาเนี่ยในวงการลูกทุ่งไม่ใช่ว่าได้ทุกคนไม่ได้ว่าได้ง่ายๆคำว่าราชานี่ยิ่งใหญ่จริงๆครับและเขาก็เป็นราชาเพลงพูดจริงๆเป็นตัวจริงเสียงจริงเป็นขุนพลเพลงของจริงครับในวงการนี้วันนี้ท่านให้เกียรติมาในรายการเราอีกครั้งอีกคนหนึ่งครับกับเพลงแบบของท่านครับเพลงพูดขอเชิญท่านชมพบกับกำนันผันเงินเพลินพรหมแดนครับ
กำนันโกกตำบลบ้านกอกนำข่าวมาบอกผู้ใหญ่บ้านทุกคน ว่ารัฐบาลผันเงินมาสู่ตำบลให้ผู้ใหญ่บ้านแต่ละคนเตรียมผันเงินมาเป็นรายราย อาว่าไงกันครับผู้ใหญ่บ้านกิโลสองกองนางลาดน้อยลาดใหญ่หนองไผ่หนองแหนบ้านแต้บ้านต้อนบ้านดอนบ้านดงตามที่ผมบอกให้เตรียมโครงการไว้สำหรับผันเงินหมู่บ้านละหนึ่งล้านบาทนั้นเป็นยังไงเสร็จหรือยัง
ของผมเสร็จแล้วครับ
ถ้าเสร็จแล้วก็ส่งให้ผมถ้าหากว่าเห็นสมควรยังไงผมจะได้อนุมัติ
โอ้
นี่นี่ของของผมเสร็จแล้วครับของผม
ของผมก็เสร็จแล้วครับ
ครับครับเรียบร้อยครับ
เอาละขอบใจทุกคนเดี๋ยวก็จะรู้ว่าของใครบ้างที่จะได้รับการอนุมัติ
ขอบคุณครับ
เออดีจัง
ผู้ใหญ่กลอยบ้านกามบอกว่าโจรคุกคามเที่ยวปล้นจี้วัวควาย ขอเงิน งบประมาณซื้อควายซื้อบ้านแจกพวกโจรผู้ร้ายแถมเงินให้โจรพอใช้พอจ่ายแจกหน้าแจกไรเขาคงจะเลิกเป็นโจร ว่าไงผู้ใหญ่กลอย
ครับผม
คิดจะผันเงินไปซื้อไร่ซื้อนาแจกพวกโจรจริงๆเหรอ
ใช่ครับผม
แล้วผู้ใหญ่รู้ได้ยังไงใครเขาเป็นโจรมั่ง
รู้สิครับผม
รู้ได้ยังไง
อ้าวก็หมู่บ้านผมทั้งหมู่บ้านนะเขาเป็นโจรกันทั้งหมู่บ้านเลย
แสดงว่าผู้ใหญ่เลี้ยงโจรนะสิ
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเลี้ยงโจรโจรต่างหากที่มันเลี้ยงพวกผม
อืม
มันปล้นมาได้มันก็มาให้ผมใช้นะ
เอองั้นก็ดีแล้วนะ
ครับ
ผมจะได้มอบเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทไว้ที่ผู้ใหญ่กลอยเก็บไว้
ฮะ ครับ
หากว่าใครอยากจะได้เงินจำนวนนี้ก็มาปล้นเอาที่บ้านผู้ใหญ่กลอยก็แล้วกัน
ดีครับผมดีครับ
อนุมัติ
โอ้
ผู้ใหญ่ดอนบ้านดงบอกดินแห้งเป็นพงฝนไม่ลงสักคน ปีนี้ปีสวยหวังพึ่งนายรวยก็ยังไม่ปรากฏผล ชาวบ้านน้ำตาไหลรินดิ้นรนนับวันยากจนเพราะไม่มีผลทำนา อ่าฝนมันไม่ตกเลยจริงๆหรือว่าไงผู้ใหญ่ดอน
ครับ
อืม
มันทำท่าจะตกมันก็ไม่ตก
อืม
มันลอยไปตกซะที่อื่นนะสิ
เมฆลอยมาแล้ว
เมฆลอยไปตกซะที่อื่นหมดเลยครับ
อืมแล้วคิดจะผันเงินจำนวนตั้งหนึ่งล้านบาทไปทำอะไร
ผมจะพันเงินจำนวนนี้ไปซื้อเชือกไนล่อน แล้วเอาไปแจกชาวบ้าน
แจกให้เขาไปทำอะไร
อ้าวก็ให้ชาวบ้านปีนขึ้นไปแล้วไปผูกก้อนเมฆไว้แล้วไปห้อยที่นาใครนามันฝนมันจะได้ไม่ตกที่อื่นไงล่ะครับ
อ๋อนับว่ามีหัวสมองเข้าท่าทันสมัยแต่ขอเตือนหน่อยนะ
ทำไม
ขโมยมันจะขโมยก้อนเมฆกันนะ
ไม่เป็นไรครับผม
อืมอ้าวอนุมัติ
<laughs> ดีจัง
ผู้ใหญ่น้อยบ้านโนนบอกว่าบ้านของตนไม่ต้องการปรารถนา ชาวบ้านราษฎรไม่เคยเดือดร้อนถึงเรื่องฝนเรื่องฟ้า พืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์ข้าวปลาหนทางไปมาสะดวกดีเหลือเกิน อ้าวสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างเลยเรื่องไงผู้ใหญ่น้อย
แมนอีหลีครับ
เออแล้วที่หมู่บ้านของคุณมีกี่หลังคาเรือนกันล่ะ
มีบ้านผมหลังเดียวครับ
อ่าแล้วลูกบ้านคนอื่นเขาไปไหนหมดล่ะ
คือว่าพวกลูกบ้านของผมนี่รอการผันเงินของท่านกำนันบ่ไหว
อืม
เลยอดอยากอดท้องตายกันเบิด
อืม
โอ้ทรัพย์สมบัติอันใดอันใดของผู้ใดผู้ใดก็ตกมาเป็นของผมผู้เดียว
อืม
เลยบ่เดือดร้อนครับ
อืมเออจังสั้นทางสภาตำบลก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ
อืม
ไม่อนุมัติ
อ้าวอดเลยตัว โอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับทั้งสามท่านขอบพระคุณมากที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้สองสองท่านยืนตรงนี้นิดหนึ่งก่อนนะครับยืนใกล้ๆพี่เขานิดหนึ่งก่อนนะครับนี่คือเพลินพรหมแดนนะครับราชาเพลงพูดทั้งสองท่านนี่บอกชื่อจริงให้รู้จักกันสักนิดหนึ่งก่อนนะครับท่านหนึ่งนะครับยืนใกล้ๆผมนี่แดนบุรีรัมย์นี่เป็นชื่อฉายา
ครับผม
แต่ชื่อจริงๆชื่อว่าบุญชื่นบุญเกิดรำนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งคือคุณทองปลิวแสงสุริศรี นะครับปัจจุบันนี้ทั้งคู่ทำงานอะไรถามพี่แดนก่อน
ผมเหรอฮะ
ครับ
ก็ยังอยู่ในวงการนี่แหละครับ
ยังอยู่ในวงการนี้คุณทองปลิวล่ะครับปัจจุบันทำอะไรครับ
ผมทำทัวร์รถตู้อยู่อะครับ
เดี๋ยวยังมีเรื่องราวเด็ดๆดีๆของพี่เพลินอีกเพราะว่าต้องเรียนท่านผู้ชมทราบอีกนิดนึงว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งท่านหนึ่งซึ่งอยู่ในศีลในธรรมอย่างดีเลย
ครับผม
ตลอดเวลาที่อยู่ในวงการนี้มาเรื่องนี้ไม่มีเสีย
ไม่มีข่าวคราวเรื่องเสียเลย
ไม่มีเลยเรื่องนี้และยังอยู่ในธรรมะอย่างดีด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นงานของหลวงตามหาบัวเนี่ยพี่เขาช่วยแล้วก็ดูแลอย่างเต็มที่ในทุกๆเรื่องที่ทำได้โดยเฉพาะยิ่งในทางถนัดคือทางด้านเพลง
ครับผม ครับ
ได้แต่งเพลงเกี่ยวกับธรรมะไว้และก็มอบให้กับหลวงตาในช่วงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะได้มาฟังเพลงอย่างนั้นกันเพลงซึ่งทำให้เราจิตใจดีขึ้นนะพี่นะ
ครับ
ครับและธรรมะและศีลธรรมการนั่งสมาธิ การกำหนดสติมันให้ประโยชน์ไงพี่เพลินช่วยบอกเด็กๆนิดหนึ่ง
ครับก็สำหรับการสงบจิตสงบใจเนี่ยจะทำให้เรารู้ตัวว่าเราควรจะทำอะไรควรจะไปไหนควรจะฝ่ายดีหรือจะฝ่ายชั่วถ้าฝ่ายชั่วมันก็จะทำให้เราเดือดร้อนถ้าฝ่ายดีเราก็ทำให้เราดีเพราะฉะนั้นการที่เราทำดีก็คือทำให้เราได้ดีถ้าทำชั่วมันก็ออกไปทางความชั่วในขณะที่เราสงบใจในขณะที่เราทำสมาธิให้เกิดอยู่นั้นมันจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ทำถ้าไม่ทำพูดเฉยๆฟังเฉยๆไม่ทำไม่รู้หรอกครับ
อ๋อเขาเรียกว่าใจว่างแล้วเป็นบุญแต่ทำให้ใจให้ตัวเองมันวุ่นแล้วก็จะเป็นบาป
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นพี่รู้อย่างนั้นแล้วพี่ทำทำไมล่ะครับ
โอ้
ก็ผมก็พยายามฮะ
ฮะ
ผมพยายามทำให้ใจว่างทุกวันทุกวันก็เลยว่างนะฮะ
<laughs> แน่นไงครับ
ไม่มีอะไรในตัวเลยว่างไปหมดเลย
นี่คือสิ่งสำคัญวันนี้ของเรานะครับสนุกสนานกันแน่นะอย่าไปไหนครับกับเพลินพรหมแดนครับ
งานบูชาคุณแผ่นดินไทยพ้นผ่านไปเกรียงไกรยิ่งใหญ่เลิศล้น แต่เดเดชาพลากุศล ที่มาช่วยชาติวันนั้นทุกคน งอกงามตามติดชิดตนทุกเวลาไม่ว่าพบใด บุญช่วยหนุนนำพา หลวงตาเทศนาจำมั่นนานตั้งกี่กับการ ไม่มีวันห่างเหือดหายตามไปคอยพูนคำอำนวยอวยชัยพบความรื่นรมสมดังตั้งใจสมดังหาไทยปรารถนา อันโพยภัยใดๆอย่าได้มีมาเกิดชาติไหนไม่อัปราเงินทองไหลมาดังน้ำไหลนองนึกให้ทองเนืองนองนั้นดังตั้งใจ ย
กลับมาสู่รายการแล้วอีกครั้งครับผมอยู่กับราชาเพลงพูดเพลินพรหมแดนและอย่างที่ได้เรียนท่านผู้ชมทราบเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับว่าปัจจุบันนี้ช่วยโครงการของหลวงตามหาบัวอยู่มากมายหลายหลากเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวเกี่ยวกับการทำทางด้านดนตรีที่ช่วยได้ตอนนี้แต่งเพลงให้ท่านทั้งหมดกี่เพลงนะครับ
เอ่อตอนนี้แต่งให้ท่านเฉพาะช่วงประวัติก็ยี่สิบสามตอนนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่างอื่นอีกรวมแล้วประมาณสักสามสิบ สามสิบกว่าเกือบสี่สิบนะ
สามสิบกว่าสี่สิบเพลงแล้วนะครับแล้วโครงการช่วยชาติของท่านพระป่าช่วยชาติเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับ พระป่าช่วยชาติตอนนี้ก็ได้ทองไปทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโล
ครับ
แล้วก็ เงินดอลลาร์ห้าล้านกับสามแสน
ครับผม
คิดเป็นมูลค่าทั้งหมดก็ หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้าน
สั่นสามร้อยกว่าล้านบาทนะครับทั้งหมดตอนนี้ที่ทำอยู่ตรงนี้แล้วก็ถ้าถ้าท่านผู้ชมมีจิตศรัทธาที่อยากจะช่วยชาติและอยากจะร่วมโครงการช่วยชาติกับหลวงตาก็ยังสามารถทำได้อยู่ตลอดเวลา
<laughs> ครับผม ท่านบอกว่าจะต้องให้ได้ทองคำประมาณ สี่ตันขึ้นไป
ครับ
ครับ สี่พัน กิโลขึ้นไป
ครับผม
ครับ
นั่นคือสิ่งซึ่งท่านได้ทำอยู่แต่สิ่งที่พี่เพลินได้ทำตรงนี้คือเพลงครับเพลงเพลงนี้ที่ท่านจะได้ฟังเป็นเพลงที่มีความยาวมากถึงสิบนาทีนะครับเพลงเพลงนี้ชื่อว่าเพลงบาปบุญนรกสวรรค์มีจริงเพลงเพลงนี้แต่งขึ้นมาท่านลองฟังดูกันแล้วกันนะครับแล้วท่านจะเลือกว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อท่านจะเชื่อในเรื่องอะไรก็ได้เพราะเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของท่านแต่นี่เป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกให้ท่านว่า เรื่องอย่างนี้มีจริงครับบาปบุญนรกสวรรค์มีจริงครับ
โอ้หลวงตามหาบัวหลุดพ้นแล้วจากความมืดมัวเหมือนดอกบัวที่บานสะพรั่ง จนได้พบนิพพานัง ปรมังสุขังวิมุตติดังที่ไฟ ปอ ใช้สติศรัทธาปัญญาความเพียรเป็นแสงเทียนคอยส่อง เอา พ่อแม่ครูอาจารย์เป็นคันช่องใช้ธุดงค์กรรมฐานนั้นนำล่อง ปฏิปทามาครองในห้องใจตนจนพ้นภัย ถึงแม้ดับแล้วใน ไฟกิเลสประพฤติเพศพรหมจรรย์อันยิ่งใหญ่ บริสุทธิ์หลุดพ้น จนห่างไกล ด้านจิตใจเหนือไตรลักษณ์ ประจักษ์จริง แต่ด้วยจิตเมตตา ดังฟ้ากว้างเห็นชาติยับอับปาง ไม่ทนนิ่ง เข้าอำนวยช่วยชาติองอาจจริง ไม่ประวิงสิ่งใดแม้วัยชรา ตะเกียกตะกายไม่เสียดายชีวาวาดหวังช่วยชาติช่วยไทย ให้งามสง่าชวนศิษยาสานุศิษย์ทั่วภารา ตั้งกฐินผ้าป่า มาช่วยไทยตั้งใจมันดันดน ทนลำบากเพียงเพื่ออยากช่วยแผ่นดิน ถิ่นอาศัย ข้ามเขตดงพงดอน ตลอดไป ทั้งร้อนหนาวยาวไกล ไม่กังวล อันเงินทองสินทรัพย์ ที่รับนั้น เก็บรวมกันเป็นก้อนห่อนสับสน เท่าเม็ดทรายไม่เคยคิด เป็นของตนเก็บซ่อนเร้นเหมือนเล่นกล ช่อชนกัน ฝ่ายคนจนร่วมใจ ได้ทีละน้อยแม้เพียงบาทเพียงร้อย ทยอยประสานไม่ย่อท้อบริจาคช่วยฝากกัน เหมือนหยาดฝนไม่นานน้ำเต็มคลองส่วนเศรษฐีเงินดี ก็มีมากร้อยล้านฝากด้วยศรัทธา น่ายกย่อง หวังได้สุขทุกชาติภพ ประสบปองสละเงินทองประคองไทยใจการุณ ทั้งรวยจนคนมั่งมี เศรษฐีใหญ่ที่พร้อมใจถวายทรัพย์ สนับสนุน จงสุขประเสริฐเลิศล้น ด้วยผลบุญ โชคลาภมุนหนุนเนืองอเนก อนันต์ หลวงตาหลวงตามหาบัวท่านบอกจงกลัวบาปกรรมนั้นมีมานานนรกสวรรค์พรหมนิพพานนั้นมีแน่นอนจริง ท่านรู้จริงเห็นจริงจึงได้มากล่าว แม้ทำกรรมใดต้องรับกรรมที่ก่อไว้ ไม่มีสูญหายไปเปล่าอันพวกเปรตพูดผีก็มีจริงอยู่นานนาวพระพุทธเจ้าท่านจึงได้มาสอนสั่ง ฟังเถิดนะแล้วพากันจำ ท่านท้าวมหาพรหมก็มีเห็นอยู่นานมาเทวบุตรเทวธิดาก็มีจริงขอยืนคำ แม้นทำดีได้ดีทุกทิวาราตรีไม่มีให้มองระกำ ใครทำบาปเอาไว้แน่ใจต้องถูกกระทำพญายม กระหน่ำติดตามนำลงโทษทาน ทำบุญนั้นสวรรค์ชมชื่น เงินทองที่ได้มาหลวงตานำฝากดูแล แม้นเปลี่ยนแปลงกลับไปใช้ในทางอื่น ไม่เป็นดังเจตนา ระวังเถิดนาจะพากันล้มทั้งยืนเพราะบุญบาปมีจริงนรกสวรรค์ก็จริงแล้วอย่าเห็น เป็นสิ่งไม่จริงไม่เห็นสำคัญ ทำเช่นนั้นจะเป็นบาปกรรม จงจด จงจำน้อมทำท่านอยู่คู่ใจ อย่าเห็นผิดไปเดี๋ยวจะทุกข์ใจตลอดเวลาเพราะว่า หลวงตาอยู่เหนือสมมุตินานาจงหมั่นบูชาเถิดสาธุชน
นี่คือเพลงซึ่งพี่เพลินได้แต่งขึ้นมานะครับและมอบถวายแก่หลวงตานะครับนั่นคือเพลงบาปบุญนรกสวรรค์มีจริงนะครับเพลงนี้มีความยาวถึงสิบนาทีด้วยกันนะครับแล้วก็เพลงนี้ถ้าเกิดท่านชอบจะหาซื้อที่ไหนนี่พี่เพลินเรียนได้เลยว่า
ไม่มีจำหน่ายครับพอทำแล้วก็ถวายท่านแล้วทีนี้ก็อยากจะได้ก็ต้องที่วัดบ้านตาดเวลามีงานบางครั้งบางคราวก็จะมีการแจกอย่างเช่นเมื่อวันเข้าพรรษาที่ผ่านมาก็แจกไปหลายเหมือนกันครับ
ครับผมที่ Wat Pa Baan Taad นะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้เวลาหมดลงแล้วยังไงก็ตามนะครับเชื่อสักนิดหนึ่งนะครับเกิดเป็นชาวพุทธเรื่องของบาปบุญคุณโทษเรื่องของสวรรค์นรกนะครับ อย่างที่ก็บอกสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนั่นจริงนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับเร่งทำตัวเองให้พบกับความดีทำจิตใจให้ผ่องแผ้วให้หลุดพ้นเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่เพลินอย่างสูงที่กรุณามาร่วมรายการกับเรานะครับ
ครับผม
วันนี้มาก็เหมือนเคยพี่ผู้หญิงมาด้วยสม่ำเสมอครับผมแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการเรามาโดยตลอด
<laughs> ครับ
วันนี้เวลาหมดพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้า Twilight Show ครับ วันนี้สวัสดีครับ
หลักความจริงที่มีมาดั้งเดิมเช่นบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานนี้ทำลายไม่ได้จึงมีประจำโลกมาตลอดมากี่กับกี่กันและสัตว์ก็เป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์โลกทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่ว ผู้ทำชั่วก็ลงแดนแห่งนรกผู้ทำดีก็ขึ้นมาอย่างน้อยเป็นแดนสวรรค์จนกระทั่งถึงเสา พรหมโลกนิพพานนี่คือหลักธรรมชาติไม่มีใครจะลบล้างได้
จำไว้ว่า หลวงตาบ้านตาด มาช่วยชาติกล้าหาญชาญชัย เป็นตัวอย่างไว้ในวันหน้า คืองานบูชาคุณแผ่นดินไทย